This is Rajadamnern.
อยู่ที่การเตรียมตัวเท่านั้นครับ
โอ้
โอ้โอ้เป็นโอกาสนะครับให้กับนักมวยทุกๆคนนะครับได้พิสูจน์ตัวเองครับ
โอ้ โอ้โห
มีเวที
หนึ่งที่ตัวสำรองชั้นดีที่
ศุกร์ที่ห้านะครับก็คือสัปดาห์หน้าครับ โอ้โห
แบบนี้เขาบอกว่าโดนเมื่อไหร่ยิ้มไว้ก่อนยิ้มไว้สุระเนี่ยจะปรับแผนยังไงครับนี่สังเกตให้เห็นเลยครับ
โอ้ โอ้โห
แลกแบบนี้ครับโอ้ยแม่
เอาเปิดเกมเล่นของหนักของแรงแบบตั้งต้อง
สำคัญทุกยกครับสำคัญทุกยกครับ
โอ้ย
สุระจะแก้เกมยังไงต้องมาติดตามดูครับยังคงมีหมัดมี
มีความมุ่งมั่นแหละครับแต่ว่าโมฮัมเหม็ดนี่สด
ถือว่าก็โชว์ในระดับหนึ่งนะครับแข้งซ้ายทีครับแต่นั้นโมแต่ไม่ได้ถูกใจมากนักครับแต่นี่โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
We have a winner by way of unanimous decision. Blue corner, Mohammad Winam Muay Thai.